Handyman X E P Roadshow สัญจรในวันนี้เราอยู่กันที่ภาคใต้ล่องใต้มาสู่ที่จังหวัดภูเก็ตค่ะ ไปกันเลยกับวันนี้กิจกรรมดีๆ พบรถคันนี้กับเราเมื่อไหร่ พบกิจกรรมความสนุกมากมาย ไม่ว่าจะเป็นบูธกิจกรรมของรางวัลพบกับอะไหล่ของดีของเราที่มากันแบบแน่นเลยค่ะ แล้วยังไงต่อไปดูกันเลย
วันนี้เราจะพาทีมงานไปทำอะไรคะ
ไปนั่งเรือยอชต์ค่ะ เช่าเรือยอชต์ไว้ลำหนึ่ง แล้วก็เดี๋ยวเราก็จะไปเปิดแชมเปญฟู่ฟ้ากันวันนั้น
มาวันนี้ทำหน้าที่ตำแหน่งอะไรคะ
มี set up ครับ เป็น staff
Edit ครับ
Edit วันนี้มาทำหน้าที่อะไร
Staff ครับ <laughs> staff ที่แปลว่าคนขนของแหละทำทุกอย่างที่ช่วยช่วยดูแลบูธครับ
Edit ครับ นี่มาเป็นคนขับรถไม้สองครับผม
คือมารอบนี้ซื้อของกลับด้วยไม่ได้นะ ไม่มีที่วาง
ส่งอะไรกับสปอนเซอร์แน่นอน
สามารถเข้าได้นะครับ Lalamove ครับ เข้าได้นะครับ เราต้องการแบบกำลังคนในการขนของ
แล้วการเดินทางอ่ะการเดินทางต้องมีอะไรไหม
เอเชียนกแอร์
คืออะไร
ถ้าเห็นคลิปนี้ได้โปรดนะครับ ตอนนี้เวลาหกโมงห้าสิบหกเกือบหนึ่งทุ่มแล้วยังไม่ถึงเลย รู้สึกว่าแบบไม่เคยนั่งรถมาราธอนขนาดนี้มาก่อน
ปกติไม่เคยนอนเยอะขนาดนี้ <laughs> เดินทางคือต้องพยายามนอนต้องพยายามข่มตามันโอ้โหกว่าจะถึงนั่งรถประมาณ สิบสอง ชั่วโมงตามหลักแล้วนะ แต่ว่าก็ไม่รู้ว่าจะถึงจริงๆอ่ะกี่โมงกันแน่
เราถามคนนี้ดีกว่าเขาเดินทางไปกับภาคใต้บ่อย
ตอนนี้เราอยู่ในเขตรอยต่อระหว่างภูเก็ตกับพังงานะครับผมจากสถานการณ์ที่เราดูแล้วน่าจะได้กินข้าวอยู่ตอนประมาณสี่ทุ่ม
ตอนนี้สามทุ่มสิบเจ็ดครับเรายังไม่เข้าภูเก็ตเลย
คุณเคยดูแผนที่ประเทศไทยป่ะคะที่แคบที่สุดของตรงนั้นเลยอะ
แต่ดูช่องแคบอย่างอื่นค่ะ
ไอ้ทะลึ่ง เขาเรียกช่องแคบจริงๆเขาเรียกช่องแคบพังงา เขามีจริงๆแล้วมันน่าไปคือมันแบบมันแบบ Amazing ดีคือแบบว่าจุดที่แคบที่สุดของประเทศไทย
ตอนนี้นะครับเราอยู่กันที่ร้าน Warm Bar Phuket นะครับผมเดี๋ยวเราจะมาพักทานอาหารคือถึงภูเก็ตแล้วแต่ยังไม่ไปเช็คอินเลยของยังอยู่เต็มรถอยู่เลยเพราะฉะนั้นเดี๋ยวแวะทานข้าวก่อนครับแล้วก็เดี๋ยวไปพักผ่อนที่ห้อง
ไหวปะเนี่ย
พี่ขาไม่ใช่
พี่ไหวป่ะ
ไหวไหมพักก่อนไหม
อันนี้คือสภาพ คนขับรถของเรานะครับ ที่เดินทางมายาวนาน สิบสอง ชั่วโมง วันนี้อยากกินอะไรครับ
อ่ายังไหวอยู่
เอาเยอะคนละเรื่องแล้ว <laughs> จะกินอะไรครับ
หิวกะเพราแล้วนะ
คืนนี้อยากกินอะไรครับ
คืนนี้อยากกินปลาหมึกกุ้งซอสมะขาม
อันนี้อันนี้เจ้าถิ่นจริงป่ะ
เป็นไงบ้างรสชาติ
นี่แล้วเราก็เข้ามาที่ร้านภูเก็ตอะไหล่แล้วต้องบอกก่อนเลยว่าที่นี่เขาเป็นร้านอะไหล่ครบวงจรจริงๆนะไม่ว่าจะเป็นอะไหล่ช่วงล่างประดับยนต์เอยหรืออะไรต่างๆนะคะแล้วก็ร้านโออาคนเยอะแบบนี้เลยแต่ว่าที่สำคัญเราจะพาไปดูบูธของเรากันนะ และนี่ก็คือบูธของเรานั่นเองค่ะที่เรามาออกที่ร้านภูเก็ตอะไหล่นะซึ่งตอนนี้เราก็ตั้งเสร็จเรียบร้อยแล้ววันนี้เรามีสินค้าที่จะมาโชว์เยอะมากนะต้องบอกแบบนี้เลยว่าแต่ละตัวนี้นะคะเป็นสินค้าที่ขายดีของ Handyman และ อี อี พี มากๆก่อนอื่นเลยตัวพระเอกของเราลืมไม่ได้เลยค่ะกับ Rack Power ตัวนี้ New Air นะเป็นจากแบรนด์ Handyman ค่ะซึ่งตัวนี้นะที่ร้านภูเก็ตอะไหล่เขาก็ขายดีมากๆเลยนอกจากนี้เรายังมีแบรนด์ Product ตัวอื่นอีกนะไม่ว่าจะเป็น เอ็น ไอ บี ดี อะไหล่ช่วงล่างสำหรับรถยุโรปนะไม่ว่าจะเป็น Benz บี เอ็ม นะคะก็คือเป็นอะไหล่แบบพรีเมียมอย่างที่บอกเลยว่าอะไหล่คุณภาพมงลงมากๆนะอ่ะแล้วมาดูตัวอีกตัวหนึ่งนะคะของ อี อี พี เขานะซึ่ง อี อี พี เนี่ยก็เป็นกล่องส้มแบบนี้เลยวันนี้เรามีทั้งผ้าเบรกดุมล้อนะแล้วก็มีเพลาขับด้วยซึ่งทั้งหมดทั้งมวลเนี้ยอยู่ในบูธของ Handyman X อี อี พี ของเราในวันนี้ขนาดการจัดของเรานะคะก็จะอยู่ที่ราวๆประมาณสามคูณสามเมตรนะแต่บางทีก็จะมีขนาดที่ใหญ่ขึ้นหรือเล็กขึ้นแต่ไม่เป็นปัญหาเพราะว่าทีมงานเรามืออาชีพมากๆแล้วด้านนี้ก็จะเป็นส่วนของของรางวัลต้องบอกว่าของรางวัลของ Handyman หลายคนติดใจมากไม่ว่าจะเป็นเสื้อนะแล้วก็ยังมีของพรีเมียมอื่นๆอีกมากมายด้านนี้ก็จะเป็นส่วนของการโชว์สินค้าและ display นะต้องบอกว่าการตกแต่งของเราเนี่ยคือเราแบบ layout เอามาแบบดีงามมากๆนะออกแบบอย่างใส่ใจจริงๆค่ะ
ตอนนี้เราอยู่ที่ภูเก็ตอะไหล่ยนต์วันงานออกบูธที่เรียกได้ว่าทรหดมากเพราะเราเดินทางกันมาตลอดทั้งเมื่อคืนสิบกว่าชั่วโมง แล้วแล้วกว่าจะถึงที่พักเนี่ยซัดไปตีหนึ่งตื่นเช้าแปดโมงจัดบูธต่อสุดยอดทีมนี้ ฟิตสุดๆ
ตอนนี้เราอยู่กันที่โอทาวสตรีททุกคนคือแบบวิวสวยมาก คือต้องบอกว่าวิวเมืองของภูเก็ตที่นี่นะแบบดีมากเลย ที่นี่นะเขามีมาตั้งแต่รัชสมัยรัชกาลที่ห้า ตรงนี้เรามาในช่วงของตรุษจีนก็โหสวยอลังเข้าไปอีกนะ ประดงประดับ decorate เป็นแบบจีนเลย สไตล์ตึกของที่นี่นะมีความโดดเด่นมาก ต้องบอกแบบนี้ ตรงนี้คือสี่แยกแลนด์มาร์คเลย สังเกตง่ายๆเลยนะ เราจะเห็นพิพิธภัณฑ์ตรงนี้นะ ตึกนี้แล้วก็ยังเห็นธนาคาร ตอนนี้ที่โอทาวสตรีทคือสวยมาก และนี่คือแลนด์มาร์คของภูเก็ตค่ะ
รีวิวเป็นยังไงบ้างคะร้านนี้
คุณเต๋
อ่า ชื่อร้านว่า
คืออะไรวะซุปเปอร์บักเต๋
อ่าไม่ได้
อันนี้เรียกว่าอะไร
นี้คือ
มันเหมือนต้นถั่วงอกเลยอ่ะมันมันเหมือนเออ
พี่ต้น อันนี้คืออะไรอ่ะต้นอ่อนทานตะวัน อ๋อ ต้นอ่อนทานตะวันกับกุ้งปะ
อ่ะลองดูลองดูอันนี้อยากรู้อ่ะ
น่าจะ
อันนี้เราจะไม่ค่อยได้กิน
ต้องอร่อยแน่เลย
ในกรุงเทพ
ต้นอ่อนทานตะวันมันไม่เละอ่ะ มันกรุบกรุบอ่ะ
ค่ะ อ่ากรุบๆนะคะ อ่า
อร่อย
เนื้ออะไรเนื้ออะไรที่พัน
แล้วกุ้งอ่ะ เป็นกุ้งจริงๆไม่ได้เป็นแค่แป้งนะนึกออกไหม
เออ
อร่อย
เออ
และหลังจากที่เราเดินทางจากโอสตรีททาวน์มาแล้วนะ เราก็มาแวะกราบสักการะท้าวเทพกษัตรีท้าวศรีสุนทรนะคะ ที่กลางเมืองภูเก็ตแห่งนี้นะ ตรงนี้ต้องบอกว่าใครที่มาที่นี่นะคะ แวะมาสักการะได้นะ เกี่ยวกับเรื่องการงานเนี่ยขอท่านนะ รับรองปังแน่นอนเลยตอนนี้เราอยู่กันที่หาดไม้ขาวของจังหวัดภูเก็ตค่ะ แต่ว่าเดินเล่นชิลๆที่ริมหาดแบบอิ่มใจแล้ว แต่ว่าต้องไปอีกที่หนึ่งนั่นก็คือจุดชมเครื่องบิน landing นั่นเองนะ แต่ว่าก่อนไปเนี่ยเราต้องนั่งรถแบบนี้ไปค่ะ หัวละ ยี่สิบ บาทนะ แล้วก็เข้าไปอีก สอง กิโล ห้ามเอารถส่วนตัวไปนะคะ ต้องเป็นรถนี้เท่านั้น เดี๋ยวเราไปดูกันค่ะ ไป ไปเลยค่ะพี่ ไกลไหมคะพี่
ประมาณสองกิโลครับ
สองกิโล อ๋อ
ถ้าเดินถ้าเดินประมาณสองกิโลแต่ถ้านั่งรถไฟก็ประมาณ
ช่วงนี้ภูเก็ตคนเยอะไหม
ช่วงนี้มันก็เป็นเทศกาลหน้าแจกอยู่ครับพี่แล้วพอช่วงเหมือนหน้าเดือนนี้ก็ เอ่อมันก็เดือนหลังจากเมษาก็หมดแล้วครับ
อ๋อ
หลังจากสงกรานต์ไปก็หมดแล้ว
นักท่องเที่ยวเยอะมากเลยทุกคน แล้วก็แบบร้านของขายสตรีทฟู้ดเต็มอัดแน่นเลยอ่ะปาเดี๋ยวเราเดินไปอีกสักประมาณ แปดร้อย เมตร โอ้ยใหญ่มาก ว้าวมากเลยอ่ะทุกคน โห นี่คือครั้งแรกเลยนะที่มาอยู่ใต้ท้องเครื่องบินแบบนี้ ต้องบอกว่าแบบ Amazing ภูเก็ตมาก ๆ เลยนะคะ และยังไงอย่าลืมนะคะ ติดตาม Handyman XEP สัญจรของเรานะ กับโรดโชว์ทั่วภาคเลยนะคะ ในส่วนของใครที่กำลังรออยู่นะ อย่าลืมนะคะว่า Handyman ของเรานะอะไหล่ช่วงล่าง บอกเลยว่าเหนียวแน่นหนึบคิดถึงช่วงล่างอะไหล่รถยนต์อย่าลืม Handyman กับ อี อี พี นะคะ ไปแล้ว บ๊ายบาย